ลมที่เยอรมนีพัดแรงมากนะ เวลาฝนจะตกอะต้นไม้นี่พัดแบบน่ากลัวมากอะแล้วฉันอยู่ชั้น 3 ใช่ไหม ก็เลยทำให้นึกถึงตอนอยู่ไทย ที่ไทยอยู่เป็นบ้านเดี่ยวเนาะแล้วก็คุณภาพโครงการนะค่อนข้างดีกว่าหลาย ๆ โครงการเลยนะ อายุบ้านก็แค่แบบยังไม่ถึง 10 ปีมั้ง แต่เวลาลมพัดมาทีนึงนะโอ้โหหลังคาเหมือนจะปลิวอะความรู้สึกคือเหมือนเสียงหลังคามันกระเพื่อมตามลมอะแต่หลังคามันคงไม่ได้กระเพื่อมหรอกแต่ไม่รู้ว่าอะไรอะเสียงมันคือแบบเหมือนจะปลิวอะแต่อยู่ที่เยอรมนีนะลมพัดมาทีอยู่ชั้น 3เนาะลมพัดมาทีนึงคือแบบโต๊ะเตอะปลิวกระจุยกระจายหมดอะถ้าวางไว้ที่ระเบียงนะล้มกลิ้งกระเด็นกระดอนคือแบบถังขยงขยะไม่ต้องพูดถึง แต่ตึกที่ฉันอยู่นะสูง 4 ชั้นนะ แบบไม่สะเทือนเลยสักนิดเดียวไม่กระดิกอะลมมันพัดแรงมากจริงๆนะทั้งลมทั้งฝนอะไรเงี้ยหรือเราอยู่สูงด้วยก็ไม่รู้แต่ว่าตึกที่เนี่ยไม่สะท้าน แต่ประเด็นคือตอนอยู่ไทยไม่เคยอยู่คอนโดไงว่ามันความรู้สึกมันเป็นยังไง ถ้าอยู่คอนโดมันก็อาจจะแบบไม่สะเทือนไหมแต่ที่บอกว่าสะเทือนแรงๆอะคืออยู่บ้านเดี่ยวมันสะเทือนแรงมากอะคือแบบเหมือนหลังคาจะปลิวเวลาลมพัดแรงๆอะถ้าใครอยู่คอนโดอาจจะไม่รู้สึกอะไรก็ได้เนาะอาจจะเป็นที่บ้านกับคอนโดเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ แต่คอนโดที่นี่คือแบบอื้อหือแน่นหนา แล้วต้นไม้ที่นี่เนาะคือแบบแน่นไม่รู้รากหยั่งไปถึงไหนเนาะ
มาเริ่ม โอ้ยกลัวฟ้าเหรอลูกไปไปไป
เวลาฝนมาทีลมมาลมพัดเอาฝนมาอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนมันน่ากลัวมากอะยืนอยู่ข้างนอกอะแต่พอเข้ามาในบ้านมันไม่รู้สึกกลัวเลยนะคือแบบปิดประตูปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยมันก็เงียบเนาะแต่ตอนอยู่ไทยคือความรู้สึกเหมือนบ้านจะถล่มอะเธอคือแบบลมฝนมาทีคือกูสยองแล้วอะ